Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นไม้นะคะที่สวนด่านเกวียนนะคะ นครราชสีมาค่ะ อ่ะ มาดูกัน ตรงนี้นะคะ เป็นร้านขายต้นไม้ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟนะคะ ด้านในหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาจากทางด้านหน้านะคะ จะร้านร้านกาแฟอยู่ขวาร้านอยู่ซ้ายมือ ตรงข้ามกับร้านแคคตัสใหญ่ๆนะคะ ของพี่หวาน อ่า มาดูกัน อันนี้นะคะคือฟิโลเดนดรอนนะคะ กิกัสนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ แล้วนี่ก็มีก้ามกุ้งขนค่ะ ดูเลย กุ้งนะคะมันก็จะมีหลายแบบเนาะ มีทั้งกุ้งแบบมีกุ้งด่าง มีกุ้ง กุ้งแคบ กุ้งแห้งอะค่ะ กุ้งหน้าแคบนะคะ แล้วก็กุ้งขนนะคะ นี่ ส่วนตัวนี้คือกุ้งขนนะคะ เพื่อนๆดูขนเขานะคะ นี่ สวยมาก อ่ะ ในนี้นะคะ ขายนะคะ อ่ะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือลูพินัมนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือไม้แปลงร่าง แต่ก็ ก็นานอะกว่าจะแปลงร่างนะคะ นี่ก็ไม้แปลงร่างอีกตัวนะคะ เขาก็จะเรียกกันว่าฟิโลเปรูเนาะ ตัวนี้ อันนี้ก็ไม้แปลงร่างอีกตัวนะคะ อ่ะ ส่วนนี้คือ มือเสือค่ะ เหมือนมือเสือจริงๆนะ นี่ ทุกตัวนะคะ ในนี้นะคะก็สามารถเอ่อมาเลือกซื้อกันได้นะคะ โดยที่ติดต่อกับร้านกาแฟได้เลยค่ะ ร้านกาแฟเป็นคนดูแลตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ บอนสีก็มีค่ะ อ่ะ พามาเดินเดินชมนะ เดินทัวร์ อ่ะ นี่ก็มี อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นความรู้ใหม่ ที่เพื่อนๆอาจจะเห็นตามเอ่อที่เขาขายกันทั่วไปนะคะ ที่เขาเรียกว่าพลูอินโดหลังแดงนะคะ พลูอินโดอะไรเงี้ย จริงๆแล้วพวกเนี้ยคือตระกูลเงินไหลนะคะ คือตระกูลซิงโกเนียมนะคะ ไม่ใช่อีพีพรินัมนะคะ ไม่ใช่ตระกูลพลูพวกนั้นนะคะ แต่เป็นซิงโกเนียมนะคะ นี่คือพลูอินโดหลังแดง มีแดงปี๊ดอย่างนี้เลยนะคะ เป็นซิงโกเนียมที่คนคิดว่าเป็นพวกตระกูลพลูด่างนะคะ แต่เขาคือซิงโกเนียมนะ อ่ะ ดูกันต่อ โกเนียมค่ะ Frosted Heart นะคะเพื่อนๆ ใครยังไม่มี Frosted Heart นะคะ มาที่ร้านนี้ได้นะคะ กำลังชำไว้อยู่เลย อ่า พลูลงยาค่ะ พลูลงยาก็มี แล้วก็พวกว่านน้ำทองนะคะ ก็มีค่ะ อะโลคาเซียก็มี อันนี้ก็คือพวกนาคราชนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า อันนี้มีปีกนางฟ้าค่ะ ตัวนี้สวยนะ ถ้าเพื่อนๆให้เขาแบบไต่ไปเรื่อยๆนะคะ สวยมาก ตัวนี้เก๋สุดๆ ไต่ไวมากด้วยค่ะ ไม้กระแสอยู่ที่นี่เยอะนะคะ อ่า อันนี้คือพลูจีบนะคะ ตัวนี้คือพลูจีบธรรมดา ส่วนตัวนี้นะคะ ที่ตอนนี้กำลังเหมือนคนเริ่มกลับมาฮิตแล้ว คือพลูจีบลายเมฆ เห็นไหมเอ่ย เขาก็เป็นพลูจีบนะคะ แต่ว่ามีลาย นี่เรียกว่าพลูจีบลายเมฆนะคะ ที่นี่ก็มีนะ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามร้านกาแฟค่ะ นั่นร้านกาแฟนะคะ โคโค่ ตรงนั้นก็คือกาแฟอร่อยมาก แล้วก็ขายผักสวนครัวนะคะ ผักไม้ผักไม้ผล แล้วด้านทางนู้นก็เป็นแคคตัสนะคะ ของพี่หวานร้านใหญ่ๆเลย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ